เลยอ่ะมึงแล้วกันมึงมาใหม่มึงต้องรับกรรมนั้นไป
รับกรรมอะไรวะ
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูอย่าแทนกู เออลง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 เลยลงเลย
แล้วสวยจัง
ลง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 
ลงลงลง เอาไปใส่กูนึกมึงจะหลอกให้ข้าวให้ลงไอ้เหี้ย
บ่าวลงจริงๆกูดักคนจากสะพานไง เพราะไงวงก็อยู่ตรงเราอยู่แล้ว
เออว่ะ เออว่ะเราดักสะพานดีกว่า
น่าเปิดนะไงวงก็อยู่ตรงเราอยู่แล้ววงอยู่ตรงเราทุกตา
ใช่ไอ้ตรงแพ้ภูเขาอีกแล้วนี่หว่า
ใช่เลย
เออ วันนี้เกลียดมากเลย
เฮ้ยมีคนลงกับกูคนหนึ่ง
เออเห็นแล้วเหมือนกัน
มันลงข้างล่างเหรอเอาข้างล่างนี่หว่า
หนึ่ง
มันครูไป
คอร์ส
ลงอีกหมู่บ้านหนึ่งมึงลงหมู่บ้านไปดิไปเคลียร์มันอ่ะกลัวปืนแล้วเดี๋ยวกูไล่ยิงก็ได้
ไม่เคลียร์มาเลย
ไอ้สัตว์ใครได้
มันลงหมู่บ้านเราคนนึงว่ะ
ไหนวะ
ตัวพอตัวไม่กลัวใคร
ไหนวะ
เนี่ยเนี่ยอยู่บ้านใหญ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 ่มันวิ่งไปอีกหมู่บ้านนึงแล้วมั้ง
เนอะ นู่นนู่นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อมันวิ่งไปหาเพื่อนมันอีกหมู่บ้านนึง
ไอ้สัตว์ใครได้ปืนอ่ะวิ่งออกไปยิงเลยนะไม่ต้องฟาร์มละ
ยังยังยัง
เออใครมีปืนยิงเลยยังไม่เจอปืนเลย
เนี่ยกูได้ปืนละ
อ๋อเฮีย
เออผมเพิ่งลงไปเอง
เฮ้ยเจอเอ็ม
กูลืมไปเจีย
สี่เอ็ม สี่ เจอ เอ็ม สี่ เจอ เอ็ม สี่
ไปยิงกับกูโบส
เจีย กูลืมไปว่ากูปวดขี้ตั้งแต่ตาที่แล้วกูไม่ได้ไปขี้
มามามา
ก็มึงบอก
<laughs>
แล้วไอ้
เฮีย
ไปโบสไปเร็ว
กูมันปวดอีกแล้วไอ้สัตว์
ไหนเพื่อนอยู่ไหนมันอยู่ไหน
นี่นี่วิ่งวิ่งหมู่บ้านเลย
มีมี เอ็ม สี่
เออวิ่งตามกูมาไปเร็วไปเร็วเร็วเร็ว
ไม่มีปืนเลยสักกระบอก
เออไม่มีเหมือนกัน
ไอ้สัตว์ใครเอาได้ปืนแล้วไม่ฝากไม่มาช่วยกูยิงนะไอ้เหี้ย
กูไม่เจอสักกระบอกเลยเฮีย
มีแต่ปืนพกอะให้ไปสู้ป่ะ
เออปืนพกไปละไอ้เหี้ยไปสู้
เออกูก็ปืนพกไอ้เหี้ย
สู้ดิ
เอาละโอเคได้
มึง ดิ
ไปแล
ไป้
สัตว์
วอย่า
เลย
กูก็ปืนพก
ตุ๊ดไอ้เหี้ย
อ่ะบอสนี่กูก็ถือปืนพกมาเนี่ย
กูยิงมันเสร็จกูจะไปขี้ไม่ใช่หรอกไอ้เหี้ยต้องรีบยิง
บอสบอสบอส
เฮ้ยไม่ไหวละ
บอสหลังนี้นี่ อย่าหา
กูขนลุกกันเนี่ยเร็วๆดิ
นี่นี่หลังนี้หลังนี้หลังนี้เปิดประตูแล้ว
เฮ้ยเจเห็นได้เจอยู่ไหนอยู่นั่นเออเห็นแล้วเห็นแล้วเอา
บอสยิงดิมันจะตายแล้วมันจะยิงกูไอ้เหี้ย สวยบอส
เรียบร้อยลูกหมด
บอสหลัง
โคตรหลัง
ไอ้เหี้ย
บอสหลังบอสหลังตรงหน้าต่าง
ไหนวะไหนวะเหี้ย
บอสตรงหน้าต่าง
เออยิงไม่ทัน
ข้าว
ข้าวมึงยิงดิ
ข้าว
ไอ้ข้าวยิงดิข้าวยิงดิ
แบบกระสุนหมด
ยิงดิยิงโอ้ยเหี้ย
ข้าวยิง เออ
ยิงซะโดนเลยไอ้สัตว์เอ้ยร้องโหลยคุย สัตว์ร้องโหลยอีกแล้วไอ้หน้าหี
กดต่อ กูได้ไปขี้สมใจแล้วไอ้สัตว์
คุยเอ้ยไม่ต้องไปขี้แล้วมึงอ่ะ เหี้ย
ไอ้สัตว์เมื่อกี้คนลุกมือชาหมดเลยสัตว์ กูนึกว่าตัวในบ้าน
โวยเอ้ยยิงไม่โดนสักนัดเลยหาย
พอแล้ว พอแล้วไอ้เหี้ย
มด มีเปล่าเสื้อฟ้า มีตัวนี้ป่ะ
ไม่มีดิ ไม่มี
มีตัวไหนมั้งเนี่ยไอ้เหี้ยจนจังไอ้จัด
ไหนอันหนึ่งกำลังโหลดอันหนึ่ง
จนที่หายเลย เนี่ยตัวนี้มีป่ะ
ไหน ไม่มี
เหี้ย
ตัวเนี้ยพี่โบ๊ทมีไอตัวที่ผมใส่อ่ะ
ส่วนใหญ่ถ้ามีแต่พวก กางเกงกับรองเท้าอ่ะ
ไอตัวที่ผมใส่อ่ะพี่โบ๊ทมี
เอาป่ะแต่แต่หน้าแต่หน้ามึงตีไงหน้าพี่ไม่ตีไงเพื่อน
ไม่เป็นไรหรอกนะในเสื้อคล้ายกันก็
ตี
กางเกงอะไร
มึงใส่แบบเหี้ยอะไรครับ
ไม่ตี
โบ๊ทเดี๋ยวกูเอาหน้ากากนี้มาให้ใส่ หน้ากากกับแว่นกูเอาเปล่า เดี๋ยวกูลงไป กดดิเหี้ยรอเหี้ยอะไรกันล่ะ ไอ้ปวดมึงสากกดคนแรกแล้ว
<laughs> คนแรกเพราะ
ยี่
<laughs>
โอ้รูปกูตอนเด็กเต็มเลย
ตอนนี้ค่าไฟ
รูปกูบวชเรียนด้วย
กินต้มมาม่ากินก็พอดีเห็น
ฝนตก
มันมีรูปตอนที่กูบวชเรียนด้วยวะ
ไม่ตก
เย้ยหน้าทุเรศมาก นี่นี่นี่หน้าของเพื่อนทุกคนนะของเราเก็บไว้ในนี้นะนี่ครับนี่ดูรูป นี่ไงบอส
ตัวเขียนล่องหนอยู่
โบอสมาเอาของเนี่ย กู drop ให้เลย ไอ้กูว่ากู drop ไปแล้วนะทำไมมันยังขึ้นว่ากูใส่อยู่เลยวะโบอสดูดิหน้ากูอะ
ของตัวพี่หายตัว
เนี่ยหายแล้ว
ไฟยังไม่ใส่เลย ฮะ อะไร
เฮ้ยตัวไอ้โบอสใส่หน้ากากแล้วโคตรเท่อะป่วยมาดูดิโคตรเท่อะ
มาก
โอ้ยใครมีชุดนี้วะ
ได้
รวยไง รวยไงฮะ รวยไงเอ้ยรวยเหรอรวยเหรอ
เย้ช่วย assassin
แถมผ้ามันคออีกไอ้เหี้ย
เออไอ้ที่เป็นเป็นหมื่นเลยอ่ะ
กูว่ามันสุ่มได้ไม่มีคนโง่ที่ไหนซื้อหรอกจริงๆ
โคตรเท่อะ
อ้าว
ถ้ากูฆ่ามันได้นะเอ้ยกูว่าลงพร้อมมันเลยไหมชิบหายกูบาดใต้แล้วกูอยากได้
เอออยากฆ่ามันแล้ว ผมว่ามันซื้ออ่ะพี่ก็มันมันไม่มีวันที่มันจะได้ปากนี้ด้วยหรอก ไอ้ปากอะ
อ้าวตามเมื่อกี้กูยังเห็นคนจนๆมันได้อยู่เลย
โอ้ย
โอ้ย
ไหนดูดิมันนั่งไหนอ่ะมันนั่งไหนวะโอ้โหเหี้ยนั่งนู่นเลยกูมองไม่เห็นมันลงตอนไหนอ่ะ
หาให้แป๊บ ฝั่งเราไม่มีเลยแป๊บเดี๋ยวมองให้ ไม่มีเห็นแต่หัว โบสอยู่โน เออ ลงไหนเอ่ย
ไอ้ป่วย ว่าลงที่เดิมดีกว่าวะไอ้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยไอ้ตรงที่เราลงจิ๊กซอว์
เสร็จแล้วโล่งใจ คอนคอน เออว่ะเออตรงนั้นแหละ เอออยู่กหลังได้
แล้วมึงก็ไม่ต้องลงตามกูนะไอ้เหี้ยกูลงไอ้ป่วยสองคนพอมึงก็ลงจิ๊กซอว์ไปแหละ เพราะบ้านนี่แม่งมีสองหลังเอง มึงลงจิ๊กซอว์กันไปแม่งก็โรงเรียนอ่ะมึงไอ้โบ๊ทอ่ะ
พี่โบ๊ทจะลงไหน
พอกูฟาร์มเสร็จเดี๋ยวกูตามไป
พี่โรงเรียนอยู่แล้วครับ พี่รักพี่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 รักเรียน
ลงลงโรงเรียนนะ
นักเรียนอะไรของมันวะเจ๊
พี่รักเรียน
แปลกู
โรงเรียนโคตรแคบเลยโรงเรียน
มึงคุมโรงเรียนนะเหมือนไอ้หลังอะจะถามป่วยนี้แม่งโคตรโหดนะ
เออแม่งคุมไอ้เหี้ย
แม่งคุมโรงเรียน แม่งคุมไอ้เหี้ยยิงเลยอ่ะโหดชิบหาย
ไอ้เหี้ยห้าวลงโรงเรียนกันด้วยไอ้สัตว์แล้วมีสองคน
โอ้ยเหี้ย
ห้าวมาก
แล้วแม่ง แล้วมึงคิดว่าเคยโบทลงสองคน
ใจ
คนยิงก็มีคนเดียวไอ้เหี้ย โบทบอกกูลงคนเดียว ป่วยเจอปืนแล้วไปเลยนะไม่เอาดีกว่ากูว่าเราฟาร์มเสร็จหน่อยดีกว่าไม่ต้องเจอปืนแล้วไปหรอกยังไงเรามีรถอยู่แล้วเหี้ยเราไม่รีบ
เอสปินคล้ายๆเนี่ยคล้ายๆเอสปิน
ตอนนี้ผมมีปัญหาอย่างหนึ่ง ปัญหาหนักมากด้วย
แก
แบบไม่โหลด แล้วก็ลงมาแล้วนี่ก็บั๊กสิครับ ค้างเลยยังไงนะ
ปัญหาเนี่ยเดี๋ยวมึงหาปัญหาเนี่ย
ไม่รู้เรื่อง เนี่ยปัญหาไอ้เหี้ย
หายกูต้องแปลเนี่ยเหี้ยเจ๊กินคุณแปลภาษาดิ
อะไร
เสียงมึงกระตุกอ่ะ
คุณแปลภาษาดิ
ก็เมื่อกี้เกมมันบ้า แบบไม่โหลดอะเมื่อกี้ ได้ปืนพกแล้ว
เอเวเตอร์ว่ะ โรงเรียนปืนโคตรเยอะอะ
นี่คอมหรืออะไรครับ
เอ้ยเจอบักกี้ กับรถดอม
เนี่ยฟาร์มจนลืมแล้วว่ามันคนลงกับมึงอะ
ใคร
ใช่เฟี้ยวมาก
เออไอ้เหี้ย บอกมึงสองตัวไอ้เหี้ย
ตรงเราไม่มี มีแค่บ้าน
โอ้ไม่มีก็ควยแล้ว
มี
ไอ้ฮะว่า
มีแค่
แค่นี้
มีคนวิ่งมาอยู่ดีข้าว
มีแค่จิ๊กซอว์
โรงเรียนมันเด่นจะตายข้าว
เออเหี้ยไม่มีก็ควยละกูกล้าพูดเลยค่ะป่วยเมื่อกี้แม่งเต็มเลยอะ
ไปโรงเรียนอะไรเนี่ย
เออเหี้ยลง
ไม่รู้ว่าครูแม่งพกปืนหรือเหี้ยอะไรข้างในก็ไม่รู้แหละ
เออโรงเรียน
เออทำไมครูเก็บปืนเยอะจังเลย
เดี๋ยวไปอ่ะ ไปดิ เออ เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวไปตรงนี้ต่อดิอยากไปตรงนี้
ขาแฝด
ตรงนี้ของเยอะเลยตรงนี้ใหญ่ดีตอนกูลงมาค่ะ
โรงเรียนเป็นอะไรที่โคตรโคตรเสี่ยงเลยโคตรโคตรกลัวเลย
เราไปดอมเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนรถหรอกดอมแม่งแรงสุดละ
เออ
มีดอมอีกแล้วว่ะเจ๊
เออ ว่าดอกอันนี้มันรู้สึกสนุกกว่าเว้ย
แม่งคนละคันเลย
ตอนนั้นมันนุ๊ก
โอ้ยยังไม่มีคนฟาร์มเลย
ไอ้เหี้ยในบ้านแหละ
เฮ้ย
กูกำลังร้องเพลงเลย
อ้าว
อ้าวเฮ้ยทำไมตายไวจังอะ
ใจ
มันอยู่ในบ้านแบบไหนวะพี่
เว้ยสัตว์
ก็มันทำไมมันอยู่ในบ้านแบบนั้น ไม่ได้ถามไม่ได้ว่าจะบอกว่าทำไมตายไวเลยนะ
ซ้ายไอ้ขวาขวา ขวาเอาลูกซองอัดกูซะขนาดนั้นไอ้เหี้ยไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตขวาหน่ะเดินมาแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้จบ
นี่ไงเสียงปืน
เราไปโซโล่ดีกว่าเจ๊
เสียง
ไป ต่อครับเอ
มันเป็นแผนกูเองแหละ
เออ เพราะกูพิมพ์บอกไอ้ปวดไปแล้วแหละใช่ไหม
เออเออเพราะว่ายังไงว่ากูก็จะไปอยู่แล้ว
ปวดก็จะไปเลย
จบประตูวันนี้กูก็ไปแล้วเนี่ยจบตอนนี้กูก็เลิกแล้ว
ไป
จริงๆไม่ได้โดนคนยิงว่ายิงกันเองไงเนี่ย
โย เออ
ยังไงกูก็เลิกอยู่แล้ว
พวกกูห่วงอยู่แล้ว เปิดเอาดูโอหรือสควอต
เกียร์หน้ากากออก
ป่าตอนแรกเพื่ออากาศกลัวไม่ให้โบสเลย
เอาสวัสดีครับ
อ่ะข้าวต่อเวลสองมีปะเนี่ย
แล้วพวกแม่งก็ดูโอในหมดนะครับ
ไม่มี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 
กดดิมึงอ่ะ
อยู่ไหนพี่
ไม่ใช่เอ้ยเจอแม็กของกิดด้วย มีห้านัดได้แล้วกูรันได้แล้ว
เล่นฟิลอ่ะที่มันเป็นตัวในละครในอีวิวห้ากับอีวิวหกแล้วก็ได้
รันได้ในนานละ
เจ็ด
แค่นั้นแหละ
เออนั่นแหละ
จะ
มันกล้ามใหญ่ๆไอ้เหี้ยที่มันต่อยหินด้วยมือเปล่าไอ้สัตว์โคตรเหี้ยเลย
อันนั้นแหละนั่นแหละเอออันนั้นแหละนั่นแหละ
ที่มันดันก้อนหินยักษ์ลงลาวาแล้วแม่งก็ต่อยด้วย
ใช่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 
นั่นแหละ
นี่พี่อยู่ไหนอะ
วิ่งทั่วโรงเรียนแหละวิ่งหาคนไปทั่ว
แล้วเราอยู่กันสองคนที่เหลือมันสควอตหมดเลย
เหมือนมันชื่อกินยา
โรงเรียนแม่งโคตรเถื่อนเลยยังพกปืนเต็มเลยโรงเรียนนั่นน่ะ
เออ พอกลัวไอ้ข้าวพอตัวไม่กลัวใคร
รู้นะ
เหรอ
แต่ก็กลัวเหมือนกันค่ะกลัวพี่ตอนนี้พี่กลัวข้าวมาก
เกมนี้กูชอบปืนพกสุดเลยไอ้แม่งปืนพกแม่งดีเลย
อะไร
กลัวมันจะยิงพี่เหรอ
เออ
แรงๆหน่อย
เอาอยู่นอกวงว่ะเข้าวงเลยว่ะข้าว
แรงๆหน่อยกูจะใช้แต่ปืนพกเลย
เออไปเราวิ่งเข้าวงกันดีกว่า
มึงก็รอหนึ่งนาทีอะไรเงี้ยเนี่ยค่อยเข้าไว้ที่หาย
ก็นี่ไงหนึ่งนาทีพอดีอ่ะ
ขอกินเขาเดินไปหนึ่งการการคนมาลอย
เย่ขึ้นมาแล้ว
ไอคิวแม่งกินข้าวนานกว่าไอ้โบ๊ทอีก
มือ
แม่งบอกว่ากินข้าวตั้งแต่เล่นไก่โบ๊ทดูโอแล้ว
แล้วทำไมเมื่อคืนพี่โบ๊ทกลับมาดึกจัง
พี่เล่น
มันไป
พี่ก็
มันไปพัทยามามันไปเดินอยู่แถวๆนั้นน่ะ
พี่เสร็จงานดึกไปหน่อย เออ
มันกลัวกูเจอไอ้โบ๊ทจะมาคืนนะ
อืม
วันนี้เมื่อวานกูเล่นโน้ตบุ๊กกูเพิ่งกลับมา
ว่ากูเล่นร้านเกมตอนดึก
อ๋ออ๋อแล้วก็ปรับเป็นออฟไลน์อ่ะ
พี่แต่งตัวช้า
ไม่อยากให้ใครทักกูแต่เดี๋ยวรู้ว่าแม่งกูอยู่สายดึกได้
น่ารำคาญนะไอ้เหี้ย
ต้องการสมาธิแม่งทักนั่นแหละเห็นกูเป็นตัวเหี้ยอะไรกันวะไอ้สัตว์คนอื่นมีไม่ทักกันเลยแต่ทัก
ก็ผมก็ก็ผมทักพี่โบ๊ทไปแล้ว
ดีแล้วดีแล้ว
เฮ้ย
ไม่มีสัญญาณตอบรับเลย
เอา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 เนี่ยอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
เรียนอยู่ไอ้ข้าวตอนนั้นน่ะพี่ยิงกันอยู่
อืมเขาเล่นกันอยู่มึงก็หัดทักรอบเดียวก็พอแล้วไอ้เหี้ยมึงพิมพ์คุยนั่นนะ
อืม
ก็เผื่อพี่ไม่อ่าน
ถ้ามึงทักถ้าตอนนั้นถ้า
เผื่อพี่อาจจะอ่านไม่ทัน
ลองเชิญอ่ะเชิญมาสิบกว่ารอบแล้ว
ตอนนั้นพี่ตอบแกพี่ตายเลยแน่
มึงก็ไม่ยอมเข้า
เออเหี้ยกูเชิญมาสิบกว่ารอบมึงก็ไม่เข้าอีก
<laughs> ไม่ขึ้น
พอกูจะยิงกันแม่งบอกให้เชิญไหน
<laughs> โทษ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 
ยังจะหัวเราะ ไม
ไอ้เหี้ยเนี่ยเวลาทำเหี้ยอะไรอยู่มันชอบหัวร้อนนะเว้ยไม่ชอบไอ้เหี้ยทำให้กูหัวร้อนเลยไอ้สัตว์
่ฝรั่ง
ร่างคุยนะ
นาเลสีโหมดตรงนี้ดีกว่าเพื่อน
โดนฟาร์มหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยไกลไปแล้ว
ไปก่อน
ไกลไม่ไกลแล้วก็ต้องลงเพราะฝรั่งมันเชื่อใจเราชิบหายแล้วกดผิดกด เอฟ โอ้ย
ไอ้เหี้ยกูไกลล่าง
บ้านพวกนี้มันโดนฟาร์มหมดแล้วพี่
กดผิด
ปวดลงเหมืองเลยอะเหมืองอะเห็นรู้ว่าเห็นรู้ว่า
มาเข้าขึ้นเขากันเข้าขึ้นเขาขึ้นเขาเลย
ไม่เหมืองไม่เหมือง อยากลงบ้านชายเล
สัตว์ แบบกูหันหัวมาแล้วเนี่ยกูหันกลับ ไอ้คิวมาแล
อ้าวแบทเทิ
คิ
้ว
ล
วเนี่ย
คิวมา
เชิญเชิญเชิญ
เจอเรียกกูบินอยู่ไอ้สัตว์ไม่ว่าง
บินอยู่เหมือนกันนี่คุยเชิญนี่ก็ได้วะ
อ้าวมันเล่นกับเพื่อนมาแล้วแหละไอ้เหี้ยเพื่อนมันก็เล่น
กูยอมตกตรง
ไอ้เหี้ยป่วยคนเต็มเลย
สรุปกูไปไม่ถึงไอ้เหี้ยให้กูเชิญนี่ไอ้คิว คุยมาก กูไปไม่ถึงเกียรติกูขอโทษ
เออ มันเล่นกับเพื่อนมันเว้ยแปลว่ามันมีที่ว่างสองเว้ยงั้นเราไปเลยว่าป่วย
ข้าวเจอแล้วข้าวเห็นรถละ
แฝงตัวแต่กูหัวล้าน
ผิดปกติป่ะ แป๊บ ไม่น่าผิดปกติหรอก
เพื่อนมันโหดนะเว้ย
ปกติเลยแหละ
อ้าวพี่อาร์มมา
ไม่ใช่มันไอ้อาร์ม
อ่ะ
เอ็นโอวัต
โนวัต เว้ยเนี่ย
แอลมันเปลี่ยนภาพบ่อยอย่างวะ
เออเป็นไรไม่รู้
ไอ้เหี้ยเอเล่นได้บายเดย์ไลท์
เปลี่ยนภาพแม่งก็ลำบากคนอื่นนะเว้ยอาร์มไอ้สัตว์แม่งเข้าไปทั่วเลยคนแม่งคิดว่ากูไม่รู้จักมั้งไอ้สัตว์
พี่แป๊บไฟติดหลัง
ไอ้โฟกแม่งมาฟ้องไอ้สัตว์เนี่ยไอ้ก้าวโฟเนี่ย กดไลค์รูปผมให้หน่อยครับไอ้เหี้ย ไอ้โฟกแม่งสวนเลย รูปละห้าสิบทูมาเลย
โดนฟาร์มไปแล้วชัวร์เลยพี่
โอ้โหปืนตั้งมาอย่างงี้
แม่งทักเขาไปหมดเลยบอกให้กดไลค์ให้หน่อยครับ ใหญ่อะมา ไลค์แม่งเยอะอะไรเงี้ยแหละ
เหงามาก ไลฟ์ในไหนวันนั้นไลฟ์ใน stream ไลฟ์เยอะนะมันเยอะทำไมวะ
เอาเร็วดิ
ไลค์รูป stream อะ
ฟาร์มเลยมา
เฮ้ย รอด้วย
กดไลค์รูปให้หน่อยครับ
เร็วดิ
เปล่าเมื่อกี้เปลี่ยนปืนอยู่เมื่อกี้หยิบปืนไปเฮดป่ะป่ะป่ะ
รถเลยไปรับ หยิบผิดทำไมทำไมไม่หยิบให้ถูกฮะ
โทษครับขอโทษครับผมเป็นคนแบบเนี้ย
เล่นแบบนี้เวลาจะยิงใครหยิบปืนผิดเนี่ยตายห่าหมดเพื่อนเนี่ย
ไอสัตว์เอ้ย สอง
เฮ้ยต้นไม้
เนี่ย
ต้นไม้
เฮือ
Please don't kill me.
ลาม
พี่จอดก่อนพี่จอดก่อนพี่จอดก่อนจอดก่อนจอดก่อน
ลาม ลามช่วยเพื่อนกูสิไอ้
No.
ขอขอ energy drink แป๊บ
คุยลาม ไอ้เห
Fuck you.
ี้ยกูจะจะอยู่กับเพื่อนมัน
โอเคไปเลยไปเลยพี่ไปแล้ว
ตามมัน
อย่าต้นไม้อีกนะ
ทำไมหลังไม่ช่วยเพื่อนกูวะ
เออ
แย่ว่ะเหี้ย
เข้าไปตรงไอ้ตะเกียบเปล่า
ไอ้เจียถามไปคิวมาดิขาดเท่าไหร่
ไปแถวๆตะเกียบเปล่า
คุยใน Discord ก็ได้นะ Discord กูก็มี
ไม่เอา
กูก็มี
วาลัง
เฮ้ยพี่พี่พี่แวะแวะไอ้กระท่อมน้อยนี่ก่อนดิ รู้สึกว่ากระท่อมน้อยมันต้องมีอะไร มีรองเท้า
ปากจังเลย
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
เว้ยเหี้ยแม่งเล่นไปแล้วไอ้เหี้ยคิวไอ้สัส
ไปไปไหนอีกข้าว ไปไหนอีก
ขึ้นบนแบบ
ไหนอีกอ่ะ
ดาวหนึ่ง
มึง
พี่
เยดูโอ win สองว่ะ
วิ่งไปทั่วมึงก็หาของฟาร์มไปทั่ว
เยส squad win หนึ่งโหไม่ธรรมดาพี่คิวเรา
ลงดีกว่า
ตายหมดทีมว้า
เอ้า
มีรถมา
ฝรั่งเอ้ย เจ้าไม่น่าเลย
เตรียมตัวเลยพี่ มันลงน้ำลงน้ำลงน้ำ
อยู่อยู่ข้างบนเนี่ย
จะยิงเลยเปล่า
อ้าวไอ้เหี้ยคิวแล้วไอ้เหี้ยคิวยิงว่ะ
จับได้เปล่า
ไหนพี่ยังมองไม่เห็นเลยเนี่ย
เปิดละ
บอกคิดดิ
ดูโอวินสองเหรอ
สามร้อยสี่สิบห้าขับหนีไปแล้ว
เจ๋ยมึงดูกูเหี้ยของโคตรฟูอ่ะมึงตายกันอีกแล้ว
ไปแล้วมันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว
ฝรั่งฝรั่ง
มาลงกันเถอะพี่
ฝรั่งอยู่นู่นเลย
หรือจะฟาร์มแวะฟาร์มบ้านกันปะ
เจ๋ย เอาคายหลังดีกว่า
เนี่ยอยู่ในวงปะ
ไม่ไม่ข้าวอยากเข้าไปในบ้านเนี่ยข้าว ตั้งเลยมีคนฟาร์มเยอะอะเมืองน้ำคนเยอะตาย
เจ๋ยเจ๋ย
กระสุนหมด
อืม
มึงออกมาแล้วเหรอ
เออ
เฮ้ยกูจะไปฆ่าหลัง่โชว์แล้วหน่อย
นี ลูกกูตอนเด็กนี่น่ารักมาก
กูฆ่าให้หมดแล้วสองตัวใช่ป่ะที่มันฆ่ามึงอ่ะ
สามไอ้เหี้ยไม่มีทั้งสามตัว
กูคิวหมดเลย และอ่างคิวไปหนึ่งมั้ง
นั่นแหละ โอ้
เดี๋ยวกูจะไปฆ่าหลังด้วยเราด้วยทุกคน
ระวังนะมันอาจจะรอดักเราขับรถมา
หลังที่ลงหนามบินน่ะ
ได้
โหไกลไปเปล่า
รถรถเร็วพอ
ค่ายทหารนั่นน่ะ
อืม ยังไม่ตายเหนือสควอตนั่นน่ะ
พี่ถ้าขับตามถนนมันอาจจะ
ยิงกันอยู่เลยเนี่ย
โดนรังสีไอ้นี่ได้นะ
ฮือ อาดาว
ไม่กลัว
โอ้โหยอยู่ไหนวะ
โอ้ยโอ้ยเหี้ยโอ้ยโอ้ยข้าวข้าวพี่ตายข้าว
เสีย
อ๋อไอไอ
แม่งโคตรแม่นนะข้าว
ไอนั่นไงพี่ ไอไอตัวที่มันเมื่อกี้ที่ผมเปิดมันอะ
กูถามไปแล้วว่า เล่นด้วยขาดเท่าไหร่กูมีสองกูบอกเงี้ย
อันหนึ่งซิ่งก่อนข้าวพี่จะตาย หนีก่อน
มันยังไม่ขับรถที่มันแวะฟาร์มบ้านอยู่ พี่จริงพี่ Energy Drink บนรถก็ได้นะ นี่พี่จอดไม่ดีอ่ะมันต้องปิดไฟด้วย เอ้ามันไฟมันยังไม่เดือดดับวะ
ไอคิวมีสองอ่ะ
ลงไปลงไปลงไป
เอ้ยมีสองว่ะเล่นด้วยเล่นด้วย
ไปยิงมันได้ข้าวเพราะไหนช่วยจะไปอะเอาเปล่า
ฮะ
นั่งอยากไกลอย่างเงี้ยเกียดไป ไปยิงมันว่ามันอยู่ไกลพี่เกียดไป
มันบอกว่าเริ่มแล้วรอได้ มันบอกเริ่มไปแล้วอะเจีย
ไหนอ่ะ
รอได้รอได้รอเล่นโอ้รอได้
อืมกูลง
ถามมันก่อนมันคุยไหน
หายไปเนี่ยโอ้ยจะสี่โมงกว่า
ในไหน เจีย
ฮะ
เค เค คืออะไรวะไอ้เหี้ยกูบอกว่าคุยในไหนแม่งตอบมา เค เค Discord ว่ะเจีย
เออนี่ไงมันส่งเว็บบีคอมแล้วจัดไปไฟกับพี่ครับ
อยากไปเหี้ย รีบ
โอ้ย พี่จะเอา energy drink เปล่าผมมีนะ
เดี๋ยว เอาดิ
จอดรถก่อนดิ
เออเดี๋ยวกูรอ เนี่ยคือไหวคิวแล้วเนี่ย
เอาพี่
เฮ้ยกูเข้าแอปไม่ได้
ไหนอะ
กูคนเต็มอ่ะ
มาตอบแล้ว
อะไร
เข้าไม่ได้เจียเข้าไงวะ Discord ไอ้เหี้ย
กดบวกทางซ้ายอ่ะ
มาข้าวขึ้นมา
อ้าวไปเหรอ
บวกแล้วก็กดสีเขียวว่าจอยเซิร์ฟเวอร์อ่ะแล้วก็ก๊อปลิงก์ไปวาง
มันฟาร์มอย่างเงี้ยรถมาแล้ว
โอเคปั๊บ
รถมาแล้วไปข้าวอ๋อไปละไปละช่างมัน
นี่ไงเหี้ยปวดมา
ขึ้นไม่ได้มัน
บอกอีกดิ
เออ อะไร
เปิดได้ยิน
ยัง ขาดกี่คนครับพี่
จอดจอดจอดก่อนจอดก่อนมันอยู่ในบ้านเนี่ย
เขียนแล้วเปลี่ยนทีเลยไหมเพื่อน
ต่อแล้วข้าว
แล้วพี่เข้ามาในดงนี่มันสู้กันเนี่ย
หลัง
หลังเนี่ยคืออะ
โอ้โห เอื้อ
มันมาชนเราแบบนี้เลยอ่ะ
พี่ยิงกันโดนมาเยอะเลย อืม
ผมว่าไอ้ตัวที่ผมเปิดแน่เลย
เกือบตาย เออไม่ไม่ตายเออไม่แน่เลย
เออคันสีฟ้าอ่ะจำได้เลย
ไปแล้ว
เออบ๊ายบายพี่ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นมาอีกวะเนี่ย
มาอีกดิ